สวัสดีครับ FC ช่องบรบือรักเหรียญที่รักทุกท่านนะครับ ก็มีพัสดุเข้ามานะครับจาก FC ของเรานะครับ อยู่ชิ้นหนึ่งแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็เป็นพัสดุที่ผมได้ทำการนะครับซื้อมานะครับ เพื่อที่จะลงขายในไลฟ์สดนะครับ เย็นนี้นั่นเองนะครับ FC ใครที่นะครับเข้ามาแล้วก็หากเห็นคลิปนี้นะครับ ก็ยืนยันว่าอะไรที่ผมนะครับสั่งซื้อมานะครับ ก็คือรับซื้อจริงนั่นแหละครับ นะครับ ใครเข้ามาแล้วครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย เดี๋ยวเรามาทำการเปิดพัสดุกันเลยครับว่า 2 กล่องนี้นะครับ มีอะไรนะครับอยู่ในกล่องพัสดุนี้นะครับ ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ และก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ มาครับ FC ครับ เรามาเปิดชิ้นแรกกันเลยครับ FC นะครับที่ส่งพัสดุมานะครับว่าข้างในนี้นะครับเป็นอะไรนะครับ ก็ FC ที่เข้ามาใหม่ครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบรบือรักเหรียญผมด้วยนะครับ ก็ยืนยันว่าซื้อจริงนะครับ ก็เปิดให้ดูสดๆนี่แหละครับ ใครที่เป็น FC ใหม่นะครับ เข้ามาแล้วคือหากดูคลิปต่างๆของผมแล้วนะครับ ดูแล้วยังไม่เข้าใจนะครับหรือสงสัยอะไรยังไงครับ ก็แอดไลน์นะครับเข้ามาได้แล้วผมขึ้น QR code ให้ครับ FC ครับเพื่อจะได้ให้ FC ได้ท่านเนาะอันนี้หมดแล้วนะครับเนี่ยกล่องเปล่านะครับโอเค นะครับ FC ครับ มีลายส้มอยู่เอ่ย FC อ่ะนี่ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวดูเลยนะครับ จะได้มาดูเลย แพ็คดีมาก นะครับ FC ครับเหรียญอะไรเอ่ย อ่ะ FC มาแล้วครับ FC นะครับ เหรียญ5 บาทอ่ะดูก่อนเหรียญ5 บาทอะไรนะครับ เหรียญ5 บาท ด้านหน้าสยามมินครับ FC นะครับเหรียญด้านหน้าสยามบินเข้ามาอีกแล้วนะครับ ใครสนใจนะครับ เย็นนี้มีไลฟ์สดนะครับ เย็นนี้มีไลฟ์สดเทขายไปง่ายๆครับ ใครสนใจนะครับเข้ามาเลยนะครับเหรียญ5 บาทสยามมินนี่นะครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่นักสะสมนิยมกัน เนื่องจากตอนที่ผลิตเหรียญ5 บาท 50 พรรษาเนี่ยนะครับ ก็คือเหรียญนี้แหละครับ ก็คือมีการปั๊มนะครับด้านหน้านะครับ มีการปั๊มด้านหน้านะครับของเหรียญ5 บาทคุดเขียงนะครับ ซึ่งเป็นบล็อกหมุนเวียนนะครับอ่ะ FC อาจจะงงนะครับเนาะ FC FC อาจจะงงนะครับ นี่คือบล็อกหมุนเวียนนะครับบล็อกหมุนเวียนในปี 20 นะครับ ช่วงนั้นนะมีการลงข่าวกันนะครับ มากมายในหนังสือพิมพ์นะครับ ในสื่อก็ว่าได้นะครับว่าเหรียญ5 บาท 50 พรรษาเนี่ยนะครับ มีการปั๊มเอาด้านหน้านะครับ ของเหรียญ5 บาทหมุนเวียนนี่นะครับ จึงกลายมาเป็นนะครับบล็อกสยามมินเนี่ยนะครับนี่นะครับ FC ใหม่ที่เข้ามานะครับ รับความรู้ไปด้วยนะครับนี่นะครับ เป็นบล็อกสยามมินนะครับ FC ครับใครนะครับ มีแบบนี้ผมก็รับซื้อนะครับ ใครมีแบบนี้ผมรับซื้อนะครับ ไม่ผ่านใช้ครับ เริ่มต้นนะครับ700 บาทขึ้นไปนะครับ ไม่ผ่านใช้เริ่มต้น 700 บาทขึ้นไปนะครับ อ่ะนะครับ ส่วนเหรียญปกติแบบนี้ยังไม่รับซื้อนะครับนี่ครับ ที่เป็นประเทศไทยแบบนี้ยังไม่รับซื้อนะครับ รับคำว่าสยามบินนะครับ FC อ่ะนะครับผม กล่องที่2ครับ FC กล่องที่2มาเลยครับอ่ะกล่องที่2เข้ามานะครับ มาดูกล่องที่2นะครับ ว่ามีอะไรนะครับผม กล่องที่2 FC มาแล้วครับ กล่องที่2มีอะไรซ่อนอยู่ ค่อยๆครับ FC ครับมีแบงค์20ครับ FC นี่คือแบงค์20ครับ น้องเขาส่งอะไรมานะครับ FC ส่งอะไรมา FC ดูสิครับ แบงค์20ครับ แบงค์20นะครับทำไมผมถึงรับซื้อแบงค์นี้ FC สังเกตให้ FC สังเกตให้ดีครับ FC สังเกตตัวเลขนะทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมวดทั้งตัวอักษร7หลักที่อยู่ท้ายพยัญชนะเนี่ยนะครับ อันนี้หมวด 9กอไก่นะครับ 9กอไก่ ด้านบนเขียนว่า 512 3923 นะครับ ด้านข้างนะครับ 9A 912 3923 ตัวไหนที่ไม่เหมือนกันครับ ตัวที่ไม่เหมือนกันก็คือนะครับ เลข 9 นะครับ เลข 9 นะครับ เลข 9 ที่ไม่เหมือนกันกับเลข 5 นะครับ ด้านหน้าเลข 5 นะครับ ด้านข้างเลข 9 นะครับ FC ก็แบงค์นี้ประเมินนะครับ ประเมินไปนะครับในราคานะครับ จุดๆๆอ่ะนะครับ ขอบอก FC ไว้นะครับว่าจุดๆๆไว้ก่อน <laughs> นะครับผมนะครับ ก็คือทำไมผมถึงจ้องนะครับเซ็นเซอร์ไว้ เพราะว่าการประเมินเนี่ยนะครับ FC ขึ้นอยู่กับสภาพของแบงค์นะครับ ถ้าแบงค์สวยไม่ผ่านใช้ก็คือได้หลักพัน FC ได้หลักพันนะครับ ขอบอกตามตรงว่าถ้าแบงค์สวยนะครับไม่ผ่านใช้ อันนี้คือมีรอยพับรอยงอครับ FC มีรอยพับรอยงอครับ เป็นแบงค์ที่ผ่านการใช้งานมา แต่เราไม่สังเกตเท่านั้นเองครับ เห็นไหมครับ มีรอยงอครับ FC เห็นไหมมีรอยงอนะครับ มีรอยพับไม่สวย FC นะครับ แบงค์มีรอยพับรอยงอไม่สวยครับ นี่นะครับ แบงค์มีรอยพับรอยงอไม่สวยก็เลยนะครับ ได้ราคานะครับในสภาพที่ผ่านใช้ไปนะครับ FC อ่ะนะครับ ใครมีแบงค์แบบนี้นะครับ เลขไม่เหมือนกันนะครับ เลขไม่เหมือนกันอยากขายให้ผมนะครับ ก็สามารถ แอดไลน์เข้ามานะครับคุยกันได้นะครับตาม QR code ที่ผมให้นั่นแหละนะครับแล้วก็ส่งรูปส่งอะไรมาประเมินราคานะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลา FC ท่านไปเพียงแค่นี้ก่อนใครนะครับมีเหรียญนะครับหรือว่ามี ของสะสมต่างๆนะครับอยากที่จะเปลี่ยนนะครับแลกเป็นเงินสดก็สามารถนะครับเข้ามาทักแชทเข้ามาคุยกันได้นะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ